ก็ได้ชุดเอี้ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จก็จะได้ตัวกระโปรงมาแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมผมนะคะ ผ้าคลุมผมก็ขึ้นโซ่มา ความยาวของป้า 14 นิ้วนะคะ ความยาวคือประมาณนี้ ประมาณ ใส่หูนี่ แล้วก็รอบมาถึงตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เหลือปลายไว้มัดแล้วทำเป็นโบได้ด้วยก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องนับหลักยากเอาสวมดูเลย เหมือนเราตัดเสื้อนั่นแหละ ตัดเสื้อก็ต้องสวมกับตัวคนใส่เลยนะคะ ถัก X ผ่านช่วงหัวไปนะคะ มีคอมเมนต์เข้ามาถามไง ป้าขอแพทเทิร์นชุดกับผ้าโพกศีรษะน้องหมีเนยด้วยค่ะ ก็พอดีป้านั่งถักเล่นของป้าเองไง ก็เลยไม่ได้มีแพทเทิร์นอะไรนะคะ ป้าก็ถักไปวัดตัวไปถักไปวัดตัวไปอย่างนี้แหละ ก็จะทำได้ทุกขนาดไง ถ้าเราถักไปวัดไปคือบางทีแต่ละคนก็ถักน้องหมีมาตัวไม่เท่ากันเนาะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถักมาถึงตรงนี้ ตรงนี้อีก 1 2 อีก 3 หลักแล้วก็เจาะรู ก็คือข้ามมาลงฝั่งนี้ เอาไหมพาดไว้จะได้รู้ว่ามาถึงตรงนี้ ทำตำหนิไว้นั่นแหละ ส่วนตรงด้านหัวนี่อีก 3 หลัก ช่วงแรกขึ้นต้นมันต้องวัดตัวไง ลองสวมดูให้พอดี 2 3 เสร็จแล้วก็ถักโซ่ ถักโซ่แล้วก็มาลงตรงนี้ ก็เอาไหมสีขาวออกก่อน แทงตรงนี้ แล้วก็ถัก X ถักโซ่ไป 4 ค่ะ ทำอะไรง่ายๆนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ลงไปในวงนี้แหละ แล้วก็ถักโซ่ไป 4 ลงไปในวงนี้แหละ ทำเป็นลายเกล็ดปลาง่ายๆเลย อันนี้จะเป็นด้านหลัง เดี๋ยวด้านหน้าเราค่อยใส่ลูกไม้นะคะ ลงไปในช่องหูเนี่ย 4 หลัก อันนี้คือไม่มีแพทเทิร์นอะไรเลยนะ ป้าเพิ่งทำเดี๋ยวนี้เลย เพิ่งถักเพิ่งทำเดี๋ยวนี้เลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้ 2 หลักนะคะ 1 2 3 4 ข้าม 2 หลัก 1 2 ลงหลักที่ 3 1 2 3 4 ข้าม 2 หลักลงหลักที่ 3 3 4 ลงไปในช่องค่ะ แล้วก็โซ่ 4 1 2 3 4 ลงไปในช่องอีก 1 2 3 4 ลงไปในช่อง 3 4 อีกครั้งหนึ่งลงไปในช่อง เสร็จ 4 ครั้งก็จะได้มาแบบนี้ ตอนนี้ก็คือด้านหลังได้มาแบบนี้แล้วนะคะ ด้านหลัง